เราจะเห็นว่ามันเรียบมากแข็งแรง ไม่มีปุ่มไม่มีน็อตไม่มีอะไรเลย ตัวนี้ก็ดีไซน์มาเพื่อให้มุมกระจายของเสียงเทียบเท่ากับตัววูฟเฟอร์ด้านล่าง ซึ่งจะให้น้ำเสียงโดยรวมเนี่ยออกมาเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็มีความกว้างด้วย เป็นดีไซน์ที่เขาออกแบบมาเพื่อลดการผิดเพี้ยนของเสียง เราสามารถวางลำโพงตัวนี้ไม่ว่าจะอยู่ห้องไหน ก็ยังให้ผลลัพธ์ออกมาดีได้ครับ ถ้าพูดถึงแบรนด์ Neumann แล้วครับ หลายคนคงรู้จักไมค์คอนเดนเซอร์ที่อยู่ในสตูดิโอของแบรนด์นี้อย่างแน่นอน ซึ่งไม่ว่าสตูดิโอระดับโลกที่ไหนๆ ก็จะต้องมีไมค์ Neumann อยู่ในล็อกเกอร์ของเขาอย่างแน่นอนครับ ซึ่งแบรนด์ Neumann นี้ไม่ได้มีดีเพียงแค่ไมโครโฟนเท่านั้น เขายังมี Audio Interface และรวมไปถึงยังมี Studio Monitor ด้วยครับ ซึ่งตัวลำโพงก็ได้พื้นฐานมาจากแบรนด์ Klein Hummer ครับ ซึ่งอาจจะเป็นแบรนด์ Studio High End ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักแบรนด์ของเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และก็ยาวนานมาถึงปี สองพันห้า ก็ได้เข้าร่วมกับเครือ Sennheiser ครับ ซึ่งเป็นเครือเดียวกับที่ Neumann เองก็อยู่เช่นกัน ถึงจะไม่มีแบรนด์ Klein Hummer แล้ว แต่ว่าทาง Neumann ครับก็ได้นำเอาเทคโนโลยีของ Klein Hummer นั้นมาพัฒนาต่อเป็น Studio Monitor ที่มีซีรีส์ว่า เค เอช ครับ ซึ่งลำโพง NEUMANN KH ครับก็มีดีไซน์ที่น่าสนใจหลายอย่าง ถ้าเราสังเกตจาก front grille ของตัวลำโพงแล้วเนี่ยครับ เราจะเห็นว่ามันเรียบมาก ไม่มีปุ่ม ไม่มีน็อต ไม่มีอะไรเลย เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่เขาออกแบบมาเพื่อลดการผิดเพี้ยนของเสียง ทำให้เสียงนี้สามารถ reproduction ได้ใกล้เคียงกับซอสมากที่สุดครับ รวมไปถึงถ้าเราสังเกตตัว waveguide ที่เป็นเหมือนเป็นร่องบุ๋มลงไปที่ tweeter นะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์มาเพื่อให้มุมกระจายของเสียงเทียบเท่ากับตัววูฟเฟอร์ด้านล่าง ซึ่งจะให้น้ำเสียงโดยรวมเนี่ยออกมาเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็มีความกว้างด้วย ตัวมุมกระจายของเขาก็ดีไซน์ออกแบบมาให้ใช้งานในสตูดิโอได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับ ด้วยว่ามุมกระจายด้านกว้างเนี่ยหรือแนวนอนเนี่ยกว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเลยนะครับ และตัวแนวตั้งหรือบนล่างเนี่ยครับก็แคบเพียงแค่ หกสิบ องศาเท่านั้น เพื่อว่าลดแรงสะท้อนเวลาบางทีเราตั้งลำโพงอยู่ที่บนโต๊ะมันอาจจะกระจายมาสะท้อนบนโต๊ะบ้างอะไรบ้าง การดีไซน์มุมกระจายแบบนี้ก็ทำให้ลดการผิดเพี้ยนของเสียงได้มากขึ้นครับ นอกจากตัว waveguide แล้วก็ยังมีตัว port ลมที่อยู่ด้านหน้าด้วย ซึ่ง port ลมด้านหน้านะครับก็จะให้ย่าน low ที่มีความหนักแน่นมากขึ้น แตกต่างจากตัวลำโพงที่มี port ลมอยู่ด้านหลัง และตัววัสดุครับก็เป็นวัสดุผลิตจากโพลีคาร์บอเนต ซึ่งมันสามารถทำให้ควบคุมการผลิต ทำให้ลำโพงแต่ละใบเนี่ยมีความแข็งแรง และรวมไปถึงมันจะมีความผิดเพี้ยนในการผลิตน้อยลงด้วยครับ ซึ่งเรื่องนั้นเป็นประโยชน์อย่างมาก ถ้าเราต้องการใช้ลำโพงที่อาจจะมากกว่า หนึ่ง คู่ หรืออาจจะใช้ระบบ ห้าจุดหนึ่ง หรือเป็น Dolby Surround อะไรก็แล้วแต่ที่มีลำโพงมากกว่า สอง ใบ ทำให้ลำโพง Neumann เนี่ยครับเป็น Match Pair ทุกใบ ดังนั้นเวลาเราทำระบบที่ใช้ลำโพงมากขึ้นเนี่ยมันจะให้ image ที่มีความชัดเจนมากขึ้น รวมไปถึงโทนเสียงที่มีความใกล้เคียงกันด้วยครับ นอกจากดีไซน์ตัวลำโพงแล้วครับ ตัวระบบไฟ Power Amp ของเขาเนี่ยออกแบบมาให้รับไฟตั้งแต่ ร้อย โวลต์ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์เลย เรียกว่า Universal ครับ ใช้ได้ทั่วโลก และที่สำคัญดีไซน์จุกจิกเล็กน้อยๆเนี่ย Neumann ก็คิดมาอย่างดีเช่นเดียวกันครับ รูเสียบพอร์ตด้านหลังที่เสียบแบบด้านล่างขึ้นไปทำให้เราสามารถตั้งลำโพงไปใกล้กำแพงได้มากขึ้น มันจะไม่มีแบบเป็นแท่งๆออกมาบังด้านหลังเนาะ ก็เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่เยี่ยมไปเลยครับ และการควบคุมลำโพงนั้นครับก็ไม่ยากครับ ด้านหลังลำโพง NEUMANN เค เอช ก็จะมีพอร์ต อาร์ เจ สิบห้า ครับ ซึ่งเป็นพอร์ตสายแลนเราสามารถนำไปเสียบเข้ากับตัว network ที่เรามีอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเราเตอร์อินเทอร์เน็ตหรือว่าตัว LAN switch ก็สามารถใช้งานได้ เราก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันของเขามาควบคุมตัวลำโพงได้ครับ ซึ่งรวมไปถึงยังมีฟังก์ชันนอกเหนือจากนั้นอีกก็คือตัวฟังก์ชัน Calibrate ลำโพง ซึ่งผมว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่สำคัญมาก ทำให้เราสามารถวางลำโพงตัวนี้ไม่ว่าจะอยู่ห้องไหน ก็ยังให้ผลลัพธ์ออกมาดีได้ครับ ซึ่งการจูนนั้นก็ยังต้องใช้งานร่วมกับตัว Mic Measurement ของทาง Neumann เองครับ ก็คือจะเป็นตัว Mic เอ็ม เอ หนึ่ง ครับ พร้อมกับซอฟต์แวร์ เอ เอ็ม เอ หรือว่า Automatic Monitor Alignment ครับ ว่าไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจูนลำโพงกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เราเสียบลำโพงเข้ากับ network แล้วครับ เราก็สามารถเปิดโปรแกรมตัว เอ เอ็ม เอ ขึ้นมาได้เลย ซึ่งหน้าแรกก็จะเป็นตัวหน้า Select Network Interface ครับ ซึ่งอันนี้ผมเสียบกับสายแลนอยู่ เราก็สามารถเลือกช่องอินเทอร์เน็ตได้เลย แล้วก็กด continue ไปได้เลยครับ ซึ่งในหน้าถัดไปครับก็จะเป็นหน้า Setup ของตัวระบบครับ เราก็สามารถตั้งชื่อของชุด Setup นี้ได้ รวมไปถึงการ Alignment เราก็สามารถตั้งได้ ซึ่งเดี๋ยวเรามา create new measurement กันเลยครับ พอเรากดเข้าไปแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้าต่างตัว Audio Interface Setup ครับ ซึ่งตัวการ Setup เนี่ยไมค์ของ Neumann เองไม่จำเป็นต้องเสียบกับ Interface ของ Neumann เท่านั้นนะครับ สามารถใช้กับค่ายอื่นๆก็ได้ ซึ่งอันนี้ผมใช้ ยู เอ เนาะก็สามารถเสียบแล้วก็เลือกตัว device เลือก input output ที่จะใช้งานได้เลยครับนี่เรากด continue ไปได้เลย หลังจากนั้นก็จะมีขึ้นแจ้งให้เราปิดตัว direct monitor เพื่อป้องกัน feedback ต่างๆครับอันนี้แล้วก็ผมเซฟไปเรียบร้อยแล้วไปกันต่อเลย หน้าถัดไปก็จะเป็นหน้าที่ให้กรอกตัว serial ตัวโค้ดของไมโครโฟนครับ ก็กรอกไปได้เลย พอมาถึงหน้านี้แล้วก็จะเป็นการเช็คค่าต่างๆ ของระบบว่าสามารถทำงานวัดได้อย่างสมบูรณ์ไหม เรามากด start กันเลยครับ หลังจากที่ซอฟต์แวร์เช็คเรียบร้อยครับ ก็จะบอกว่าห้ามให้เราเปลี่ยนตัว level output ของตัว interface นะครับ เราก็จะกด continue ต่อไปได้เลย ทีนี้ก็จะมาถึงการวัดระยะครับ ระหว่างลำโพงสองใบรวมไปถึงระยะห่างของไมค์เนี่ยก็ควรจะเท่ากันครับ เราก็ใส่ค่าไปได้เลยว่าเราระยะความห่างของลำโพงนั้นเท่าไหร่ครับ รวมไปถึง signal to noise ratio ด้วยครับว่า noise ในห้องเราเนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่า สังเกตเห็นว่า ระบบแจ้งว่าให้ผมเปิดไมค์ gain เพิ่มขึ้นครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเพิ่ม gain ที่ไมค์มากขึ้น เมื่อกี้ลืมไปครับ ไมค์ตัว measurement นี้เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ อย่าลืมเปิด สี่สิบแปด โวลต์ด้วยครับ สังเกตว่าที่ห้องของเราครับ จะมี noise ที่ค่อนข้างสูง ไม่ใช่อะไรอย่างอื่นเลยครับ ก็คือแอร์เราเนี่ยแหละครับ ซึ่งก็จริงๆ ถ้าการ setup จริงก็ควรจะต้องปิดแอร์เช็คด้วยนะครับ แต่นี้ผมจะทำเป็นคร่าวๆไปก่อน หลังจากนั้นครับ ตัวระบบจะทำการ sweep ย่านเสียง และให้ไมค์เนี่ยวัด ซึ่งจะมีการให้วัดหลายตำแหน่งถึง เจ็ด ตำแหน่งด้วยกัน เราสามารถทำตามระบบได้เลย หรือว่าจะ skip บางอันก็ได้ แต่ก็แนะนำให้ทำตามที่โปรแกรมแจ้งได้เลยครับ หลังจากที่เราผ่านขั้นตอนทั้งหมดมาแล้วครับ ก็จะถึงหน้าจอสุดท้ายคือหน้าจอที่แสดงผลการ alignment เราก็จะเห็นว่าตัวลำโพงเนี่ยก็มีการ boost ย่าน low มากขึ้น แล้วก็มีการ ลดย่านแหลมลงนิดหน่อย ก็เรียกว่าให้กราฟที่ค่อนข้าง flat เลยทีเดียวครับ แต่ก็สังเกตเห็นจะจะมีจุดที่ต้อง boost ขึ้นบางจุด จุดที่ต้องการลดลงบางจุดเช่นกันครับหลังนั้นเราสามารถกด save เข้าไปที่ลำโพงของเราได้เลย ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ครับ เพียงเท่านี้สิ่งที่เราจูนไปเรียบร้อยก็ถูก save ไปอยู่ลำโพงที่เราใช้งาน เราสามารถถอดลำโพงออกจากตัวระบบ network เราได้ครับ
All I wanna do when I wake up in the morning is see your eyes. Rosanna, Rosanna. Never thought that a girl like you could ever care for me. Rosanna. All I do in the middle of the evening is hold you tight. Rosanna, Rosanna. I didn't know you were looking for more than I could ever be. Not for a year since you went away. Rosanna.
เรียกว่าเป็นลำโพงใบเล็กที่เสียงไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ หลังที่ลองฟังกันไปแล้ว ทุกคนอาจจะได้ฟังผ่านจากไมค์กล้องเนาะ แต่ว่าผมที่อยู่ในห้องเนี่ยเรียกว่าเทียบจากไซส์ลำโพงเนี่ยไม่คิดว่าเสียงมันจะใหญ่ขนาดนี้ ไม่คิดว่ามันจะได้น้ำหนักของเสียงได้มากขนาดนี้ ถ้าใครหาลำโพง Monitor ขนาดเล็กที่จะทำงานได้หลากหลายและให้ย่านเสียงที่เรียกว่ากว้างพอสมควรได้เทียบกับไซส์เนี่ยว่า Neumann เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ รวมไปถึงก็ยังมีระบบ alignment ที่เราสามารถจูนลำโพงให้เหมาะกับห้องเราได้ เรียกว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ รวมไปถึงราคาหลายคนอาจจะคิดว่า Neumann เนี่ย ต้องแพงแน่นอน แต่ตัวเล็กตัว เค เอช แปดสิบ เนี่ยครับ ราคาต่อคู่ไม่ถึง หกหมื่น ด้วยซ้ำเรียกว่าเป็นราคาที่ดีมากๆสำหรับลำโพงคุณภาพระดับนี้ครับ